หลังจากเรื่องราวในครั้งก่อนมีโมถูกแฉว่าเธอคือลูกของ Mask Girl และเกิดการทะเลาะกับเยชุนที่เป็นเพื่อนสนิท จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เรือนจำที่โมมีกำลังถูกขังอยู่ ในตอนนี้สภาพร่างกายของเธอดูโทรมลงไม่ได้สวยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ส่วนพัสดีคนใหม่ของเรือนจำก็เป็นพวกเคร่งศาสนา เธอชอบให้พวกนักโทษมาสวดมนต์มากกว่าการลงโทษทำให้จึงไม่ค่อยมีความรุนแรงเกิดขึ้นในเรือนจำและทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบจนกระทั่งจู่ๆก็มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาหาโมมีทั้งที่ไม่เคยมีใครส่งจดหมายมาให้ตั้งแต่เธอย้ายเข้ามาอยู่ในคุกพอโมมีเปิดดูข้างในก็พบกับข่าวในอดีตของเธอและมีภาพของเด็กคนหนึ่งติดอยู่ด้วยพร้อมกับข้อความเขียนบอกว่าถึงเวลาที่แกจะได้สัมผัสความรู้สึกการสูญเสียลูกว่ามันเป็นยังไงโมมีเห็นแบบนั้นก็รู้ว่าเด็กในรูปจะต้องเป็นลูกสาวของเธอแน่และมีใครบางคนกำลังตามล่าลูกของเธออยู่โมมีจึงพูดกับพี่รูมเมทว่าเธอจะหาทางหนีออกไปจากคุกแห่งนี้เพื่อตามไปช่วยเหลือลูกสาวให้ปลอดภัยในวันต่อมาขณะที่โมมีกำลังทำงานเย็บผ้าเธอก็แอบเอาผ้าหลายๆผืนมาเย็บต่อกันแล้วซ่อนมันไว้ในกางเกงจากนั้นก็แกล้งขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อเอาผ้าเหล่านั้นโยนออกไปนอกหน้าต่างใกล้ๆกับกำแพงของเรือนจำต่อมาพอถึงเวลาปลูกผักโมมีก็ขอให้พี่รูมเมทช่วยล่อความสนใจของทุกคนให้พี่จึงร้องตะโกนทำเหมือนกับว่าถูกแมลงกัดที่หลังและในขณะที่ผู้คุมกำลังสนใจพี่อยู่นั้นโมมีก็แอบเอาที่ขุดดินซ่อนเอาไว้ในแขนเสื้อเธอหันไปบอกผู้คุมอีกคนหนึ่งว่าตอนนี้ต้นกล้ามันใกล้จะหมดแล้วซึ่งผู้คุมก็อนุญาตให้โมมีเดินไปเอาต้นกล้ามาเพิ่มโมมีจึงรีบใช้โอกาสนี้รีบหนีไปที่หลังห้องน้ำแล้วเอาที่ขุดดินมามัดติดกับผ้าที่เธอซ่อนไว้เพื่อโยนมันขึ้นไปพาดไว้บนกำแพงจากนั้นก็พยายามจะปีนหนีแต่ว่าผลสุดท้ายก็ไม่สำเร็จเพราะเชือกมันดันขาดทำให้เธอร่วงตกลงมาซะก่อนซึ่งก็ทำให้พัสดีเกิดความโมโหเป็นอย่างมากทั้งที่เธออุตส่าห์ใจดีกับพวกนักโทษถึงขนาดนี้แต่ยังมีคนกล้าคิดจะหนีออกไปพัสดีจึงสั่งลงโทษโมมีด้วยการขังเดี่ยวพร้อมกับเอาคัมภีร์ไบเบิลให้ไปอ่านจนกว่าจะยอมกลับตัวกลับใจได้ จนกระทั่งพอเวลาผ่านไปเดือนกว่าจู่ๆผู้คุมในเรือนจำก็ต่างประหลาดใจแล้วเรียกให้พัสดีเข้าไปดูโมมีเพราะเธอเอาแต่นั่งทำท่าคำนับเหมือนกับกำลังสวดมนต์อยู่ตลอดทั้งวันพัสดีเห็นแบบนั้นก็รู้สึกประทับใจมากแล้วปล่อยตัวโมมีออกมาหลังจากนั้นโมมีก็เปลี่ยนกลายเป็นคนละคนเธอเชื่อในพระเจ้าอย่างเต็มตัวและกลายเป็นคนเคร่งศาสนาจนทำให้พัสดีรู้สึกภูมิใจในวันต่อมาขณะที่โมมีกำลังเดินอยู่กับพี่รูมเมทเธอก็เห็นอึนซุกกำลังนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวโมมีถามพี่ว่านางเป็นอะไรพี่ก็บอกว่าลูกสาวของนางกำลังป่วยและต้องการปลูกถ่ายไตแต่ว่านางกลับไม่สามารถช่วยอะไรลูกได้เลยก็เลยได้แต่นั่งร้องไห้อยู่แบบนี้พอโมมีได้รู้แบบนั้นจึงเข้าไปหาอึนซุกแล้วบอกว่าเธอจะเป็นคนบริจาคไตให้เองซึ่งก็ทำให้อึนซุกรู้สึกดีใจแล้วหันมาทำดีกับโมมีมากขึ้นอึนซุกบอกโมมีว่าถ้าอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยเธอจะจัดการให้ทุกอย่างเพื่อตอบแทนที่โมมียอมช่วยเหลือลูกของเธอ ต่อจากนั้นที่เรือนจำก็ได้ให้อาสาสมัครจากภายนอกเข้ามาสอนศาสนาให้กับพวกนักโทษ ซึ่งทุกคนก็จับคู่ล้อมวงกันเพื่อเล่าถึงปัญหาชีวิตให้กันและกันฟัง จนกระทั่งพอกิจกรรมจบลงแล้ว ขณะที่โมมีกำลังจะเดินกลับเข้าห้อง จู่ๆผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่เป็นอาสาสมัครก็เข้ามาทักทาย ถามว่าจำกันได้หรือเปล่า เธอคือแม่ของโอนัมเอง ซึ่งคนที่ส่งจดหมายขู่ว่าจะจัดการลูกของโมมีก็คือฝีมือของขยองจาที่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ขยองจาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ถูกโมมีผลักลงน้ำไปพร้อมกับรถ พอได้สติฟื้นขึ้นมาเธอก็หันไปหยิบปืนที่เบาะหลังมายิงใส่กระจก จนสามารถหนีรอดออกมาจากรถได้ เธอไม่คิดจะหยุดล้างแค้นจึงไปทำหน้ามาใหม่เพื่อไม่ให้มีใครจำได้ จากนั้นก็จ้างพ่อค้าของเถื่อนทำบัตรประชาชนปลอมให้ แล้วซื้อบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่บนภูเขาห่างจากเขตชุมชน เพื่อที่จะได้ไม่มีใครมายุ่งกับเธอตอนที่เธอวางแผนจัดการกับโมมี แต่แล้วเธอก็เห็นข่าวในทีวีว่าโมมียอมมอบตัวกับตำรวจทำให้ความหวังที่จะได้ล้างแค้นจึงหมดลง เพราะเธอคงไม่มีโอกาสได้เข้าไปจัดการกับโมมีในคุก และกำลังจะตัดใจยอมแพ้ จนกระทั่งพอเธอได้เห็นลูกสาวของโมมีที่เติบโตขึ้น มันก็ทำให้ไฟแค้นของเธอก่อตัวขึ้นมาใหม่ และลืมเรื่องที่โมมีเคยทำไว้กับลูกชายไม่ลง เธอก็เลยแฝงตัวเป็นแม่ค้าขายต๊อกโบกีอยู่หน้าโรงเรียนที่มีโมกำลังเรียนอยู่ แล้วแสร้งทำเป็นดีด้วยเพื่อจะได้ทำให้มีโมรู้สึกไว้ใจ จากนั้นเธอก็คอยกัดกินจิตใจของมีโมไปทีละนิด โดยการปล่อยข่าวว่ามีโมเป็นลูกของแมสเกิลให้ผู้ปกครองคนอื่นได้รู้ จนผู้ปกครองหลายคนเริ่มเกิดความกลัว และไม่ให้ลูกของตัวเองคบกับมีโมอีก เด็กๆในโรงเรียนต่างพากันล้อว่ามีโมเป็นลูกของฆาตกร จนร้องไห้มาหาเธอ ขยองจาก็เลยหลอกให้มีโมไปเอาคืนพวกมัน จะได้ไม่มีใครกล้ามาแกล้งอีกทำให้มีโมเริ่มกลายเป็นคนเกลี้ยกล่อมแล้วจัดการกับพวกเด็กที่มาล้อเธอ จนสุดท้ายก็เลยโดนไล่ออกจากโรงเรียน แต่ไม่ว่ามีโมจะย้ายไปเรียนที่ไหน ขยองจาก็ยังคอยกัดกร่อนจิตใจของเธอไปเรื่อยๆ และเป็นคนปล่อยข่าวลือจนทำให้มีโมอยู่ไหนก็ไม่มีความสุข รวมถึงในตอนที่มีปัญหากับเพื่อนสนิทอย่างเยชุน เพราะเข้าใจผิดว่าเยชุนเป็นคนปล่อยข่าวลือเรื่องแม่ ความจริงแล้วเยชุนไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าว แต่ว่ามันคือฝีมือของขยองจาเองที่เป็นคนทำ พอเล่าเรื่องราวให้โมมีฟังเสร็จ ขยองจาก็พูดว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่โมมีจะได้รู้สึกถึงการสูญเสียลูกของตัวเองว่ามันรู้สึกยังไง เพราะตอนนี้มีโมกำลังหนีไปอยู่กับเธอที่บ้านหลังภูเขา ซึ่งเธออยากจัดการเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ โมมีที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดจะจับตัวขยองจาไว้ไม่ให้ไปไหน แต่ขยองจาก็แกล้งร้องด้วยความกลัวว่าโมมีกำลังจะเข้ามาทำร้าย จนผู้คุมต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือ พร้อมกับควบคุมตัวโมมีเอาไว้ แล้วขยองจาก็เดินกลับออกไปอย่างสบายใจเฉิบ ปล่อยให้โมมีทุรนทุรายอยู่ในคุกโดยที่ไม่สามารถช่วยอะไรลูกได้ ก็ขอจบตอนที่ หก เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เอาไว้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนที่ เจ็ด นะครับ